สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับเวลาดีๆ4 ทุ่มอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel ครับ สำหรับวันนี้ครับรายการตามติดชีวิตดาวของเราพิเศษมากๆครับเพราะว่าเราได้น้ำตาลบุษรันทองชิวมารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะพาคุณผู้ชมไปบุกตามติดชีวิตแมวซุปตาที่ชื่อเสือโคร่งหลายคนอาจจะบอกครับว่าเอ๊ะเสือโคร่งเป็นใครและเขาดังขนาดไหนให้คุณผู้ชมนะครับลองไปดูที่เพจทูนหัวของบ่าวซึ่งเป็นเพจของเสือโคร่งนะครับตอนนี้มีคนกดไลค์กว่า 100,000 คนแล้วโอ้โหเยอะมากๆนะครับและที่สำคัญครับตอนนี้เสือโคร่งยังได้เล่นละครเรื่องเล่นางฟ้ากับทาง Exact ของเราด้วยครับถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าชีวิตของแมวซุปตาเป็นอย่างไรนั้นวันนี้ครับน้ำตาลจะพาเราไปตามติดกันไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้ำตาลนะคะรายการตามติดชีวิตดาวเราไม่ได้มารายการนี้ประมาณนานมากๆนะคะส่วนใหญ่จะเห็นตาลอยู่ในซิทคอมนะคะแล้วก็วันนี้พิเศษมากๆค่ะวันนี้ตาลจะมาตามติดบุคคลที่ตาลจะมาตามติดวันนี้นะคะนั่นก็คือ น้องแมวเหมียวนั่นเองค่ะแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะคะจะเป็นน้องเสือโคร่งแล้วก็น้องอโศกนั่นเองกำลังดังมากๆตอนนี้ค่ะหลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าตาลก็ชอบเลี้ยงแมวเหมือนกันเพราะที่บ้านก็เลี้ยงอยู่ประมาณเคยมีประมาณ20ตัว แต่ว่า <laughs> ตอนนี้เหลือประมาณเดี๋ยวกันนะ5 6 7เหลือ7ตัวค่ะเพราะว่าสาเหตุที่เลี้ยงก็คือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยที่บ้านคุณย่าบ้านคุณพ่ออะไรเงี้ยก็คือเลี้ยงอยู่แล้วเลี้ยงไว้จับหนูอะไรเงี้ยพอเราโตขึ้นมาเราก็เหมือน ผูกพันกับมันมาเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบซื้อมาบ้างจนตอนนี้ก็ เรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดเดียวที่เลี้ยงแล้วก็ผูกพันมากๆและตอนนี้นะคะตาลก็อยู่ที่บ้านของเจ้าเสือโคร่งแล้วก็เจ้าอโศกแล้ว ที่นี่นะคะพิเศษมากๆเพราะว่าเขาให้ คนเลี้ยงเนี่ยสามารถเลี้ยงสัตว์ได้แต่ เขาเรียกว่าอะไรประตูอะค่ะประตูในแต่ละบ้านเนี่ยมันจะมีป้ายเขียนว่าระวังแมว เดี๋ยวตาลจะพาดูค่ะว่ามันพิเศษยังไง
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มานะ เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงากับตาตรงๆว่าฉันต้องการเธอ
หลังจากเราได้มาทักทายเจ้าสองตัวน้อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่นัทนะคะซึ่งดังโด่งดังมากนะคะในเพจทุนหัวของบ่าวนั่นเองค่ะ ไปคุยกันเลยสวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีอีกรอบค่ะ อยากจะขอถามว่าแบบชีวิตประจำวันกับเจ้าแมวเหมียวเนี่ย เช้ามาเลยเราทำอะไรก่อนเลย
ดูแลค่ะดูแล เช้ามานี่เขาจะปลุกก่อนเลยเพราะอาหารหมด
อื
<laughs> ก็ต้องแบบลงมาให้อาหารให้ครบก็เช็ดตาค่ะทั้ง
มหิวแล้ว
ส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องตาก็คือมีอโศกกับมี เสือโคร่งซึ่งเขาจะเป็นแบบท่อน้ำตาเขาจะไหลใช่ค่ะต้องคอยเช็ดเช้าเย็นแล้วก็มีพิเศษก็คือมีพี่อโศกที่ต้องคอยป้ายขี้ผึ้งตา
เสือโคร่ง ตาแฉะๆใช่ไหมคะต้องเช็ด อืม
อ่า
อืมเพราะว่าอะไรคะเขาเป็น
เพราะว่าเขาเยื่อบุตาเขาอักเสบใช่ค่ะก็ต้องคอยป้ายเขาตลอดเวลาแล้วก็เช็ดตัวค่ะเหมือนคนเลยค่ะแบบล้างหน้าแปรงฟันอะไรเงี้ยแต่แมว
อ๋อ ว่าโซ ค่ะ คือเช็ดทุกวันเลยเหรอคะ
ต้องของก็พี่ก็เช็ดเช้าเย็นอะไรเงี้ยค่ะดูแลเขาก็
อืม
ทำของแมวให้เสร็จแล้วค่อยดูแลคน
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องเช็ดบ้างแล้วเพราะเราไม่เคยเช็ดเลยอ่ะ <laughs> เราต้องกลับไปคือเราต้องรักษาความสะอาดเหมือนคนเลยใช่ปะคือต้องแปรงฟันต้องอะไรอย่างนี้ด้วย
<laughs> ไม่ค่ะก็เช็ดหน้าเช็ดตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวีผมหวีขนให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เขาดูแลดีมากเลยอ่ะ
อืม
ที่บ้านเราไม่เห็นดูแลอย่างนี้เลย อยากจะถามถึงไอ้เจ้าอาโศกนี้ก่อนเลยค่ะมันเป็นไงมาไงคะถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้
ก็ อย่างที่รู้กันเป็นแมวดังย่านอโศกใช่ไหมคะแล้ววันหนึ่งก็ พี่ไปเจอเขากำลังมีบาดแผลอยู่เต็มตัวอะไรเงี้ยก็เลยพาไปรักษาแล้วก็เคลมยาวเอามาไว้ที่บ้านนี้ค่ะ
อืม อืมคือว่าแบบถ้าปล่อยคือว่าถ้าเอาไปรักษาแล้วก็ไปปล่อยมันก็อาจจะแบบ
ใช่เพราะว่า
เป็นอีกหรือว่าแบบ
ตอนเราไปรักษาก็คือเขาบาดเจ็บเยอะอะค่ะแล้วก็สภาพร่างกายเขาคงไม่พร้อมที่จะไปต่อสู้กับใครอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
อือฮึ อืม
ฟันก็ไม่มีตาก็ไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยก็เลย
อืม เอามาดูแลเองดีกว่า
เอามาดูแลเองดีกว่าเขารู้จักที่จะปรับตัวเข้ากับตัวอื่นหมดเลยมาวันแรกก็กินข้าวกินน้ำเข้าห้องน้ำเองได้แบบไม่ตีไม่อะไรใคร
คืออัธยาศัยดีมาก
ใช่ค่ะเขาเป็นแมวที่แบบอยู่กับใครก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
คือเขาเจอคนมาเยอะด้วยไงคะอันว่าขอถามถึงน้องเสือโคร่งนิดนึงตัวนี้ได้มายังไงคะ
ได้ฮะ ตัวนี้ซื้อมาจากฟาร์มค่ะ
อือฮึ
ก็เป็นแมวในฝันที่อยากจะมีเลยคืออยากจะเลี้ยงสกอตติชโฟลด์สักตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอได้มาก็ได้ดั่งใจเกินดั่งใจ
อืม อันนี้คือเราซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยป่ะคะหรือว่า
ใช่ค่ะตั้งแต่2 เดือน3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ไปพบสบตาเขาตั้งแต่เขาเดือนแรกแล้วก็ต้องรออีก2-3
ประสบการณ์
เดือนกว่าจะได้แบบกว่าจะได้เอามาอยู่บ้านเราว่าเขาต้องทำวัคซีนกินนมแม่อะไรให้แข็งแรงที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะอ๋อตอนนี้คือกินนมแม่เลย
ใช่ก็นมแม่เขาก็อยู่ที่ฟาร์มเต็มที่เลี้ยงให้แบบเต็มที่แล้วก็ค่อยมาแยกมาอยู่กับเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วตอนนี้แบบเป็นไงคะลักษณะนิสัยเขาแบบ
ขี้เล่นตัวนี้เป็นแมววัยรุ่นค่ะถ้าเทียบก็คือแบบเด็กเด็กที่ค่อนข้างจะไปเป็นวัยรุ่นละก็จะ
ซนไหม อือฮึ
ขี้เล่นกระฉับกระเฉงแล้วก็กิน
กินแกง
กินเก่งกินกับนอน
ดูตัวดิ
กินกับนอนทั้งวันทั้งคืนค่ะอือฮะก็คือแบบอัตราเร่งของเขาก็คือตัวอื่นเขากินหนึ่งมื้ออิ่มไปละตัวนี้ก็จะเดินวนประมาณ3
ค่ะ
รอบ
หลายๆรอบอยู่นานกินนานกักตุนเอาไว้และหลายรอบหลายรอบเลยใช่ไหมคะกินทั้งวัน
อยู่นานกินนาน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เดินเข้าเดินออกจนกว่าชามอื่นจะเกลี้ยงเขาก็รอตัวอื่นกินแล้วแบบ
น่ากลัวมาก
กินเหลือใช่ไหมอะไรเงี้ยเก็บต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อุ้ยอย่างนี้ค่าอาหารเดือนเดือนหนึ่งก็หมดหลายอยู่เนาะ
ก็เยอะค่ะเยอะค่ะ
แล้วแบบเรามีวิธีการดูแลมันยังไงคะหรือว่าจะรู้ได้ไงว่ามันป่วยหรือว่าบางคนอย่างเงี้ยเลี้ยงแมวไม่รู้ว่าป่วยหรือว่าไม่ได้พาไปหาหมออะไรเงี้ยพี่นัทมีวิธียังไงแบบ
ก็วัคซีนค่ะวัคซีนต้องครบแล้วก็ห้ามขาดเพราะว่ามันจะมีวัคซีนบางตัวที่แบบถ้าฉีดถ้าขาดเราก็ต้องไปเริ่มเข็มหนึ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขาเจ็บตัวหลายครั้งก็จะแบบว่าต้องตามกำหนดเลยเหมือนดูแลคนอ่ะคนไปฉีดวัคซีนเมื่อไหร่แมวก็ต้องแบบไม่ขาดไม่เกินอะไรอย่างเงี้ยก็วัคซีนสำหรับแมวปีหนึ่งมีประมาณ5
ฉีดวัคซีน อือฮึ อืม
เข็มแล้วก็ต้องฉีดกระตุ้นแล้วก็ ถ่ายพยาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาบน้ำข้างนอกแล้วก็ยิ่งสกอตติชโฟลด์เป็นพันธุ์ที่แบบหูเขาจะแบบพับผิดปกติใช่เขาก็จะแบบ
ค่ะ หูพับลง
อาจจะถ้าเราดูแลเขาไม่ดีเขาจะมีไรในหูหรือมีขี้หูอะไรเงี้ยก็ต้องคอยดูแลให้เขาแล้วก็
อ๋อ คือเขาจะคันๆอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะถ้าแบบเขาทำท่าเกาอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบต้องเช็ดต้องเช็ดหูแต่หูเนี่ยจะเช็ดที่จะเช็ดทุกเช้าแต่ว่าการอาบน้ำบำรุงขนหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งอาหารการกินก็คือต้องปลูกหญ้าข้าวออร์แกนิกให้เขากินเป็นพิเศษ
อือฮึ คือปลูกอะไรนะคะ
ปลูกมันจะเรียกว่าข้าวออร์แกนิกอะค่ะมันจะเหมือนอาหารเสริมของแมวที่แบบเอาไว้ให้เขาแบบเวลาแมวเขาเลียขนใช่ไหมคะมันก็เข้าไปในตัวแล้วเราก็ให้เขากินหญ้านี้เพื่อให้เขาสำรอกออกมาอะไรอย่างเงี้ยสำรอกขนออกมา
อือฮึ อือฮึ ไม่เคยทำเลย <laughs> ตอนไม่เคยทำเลย
มันก็คือมันจะมีหลากหลายยี่ห้อนะคะ มันก็จะบอกว่าชุดข้าวสาลีออร์แกนิกสำหรับสัตว์เลี้ยงมันก็จะอ่านเลยแบบป้องกันมะเร็งขจัดสารพิษในร่างกายดูดซึมซับอาหารวิตามินแร่ธาตุอะไรเงี้ย
ค่ะ นี่ อืม
แล้วก็พอแกะออกมาข้างในมันก็จะมีแบบเม็ดข้าว
ค่ะ เมล็ด
มีดินสำหรับปลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ข้าวก็ต้องเอาไปแช่น้ำไว้
ค่ะ
12 ชั่วโมง ก็ทิ้งไว้ทั้งคืนก็ได้ค่ะ แล้วตื่นเช้ามาก็เอาลง
อืม
กระบะอะไรเงี้ย แล้วก็รอ7 วัน อันนี้เพิ่งได้3 วันเอง
มันก็เลย พอสามวันก็งอกขนาดนี้
3 วันก็งอกขนาดนี้แล้วก็ถ้า7 วันก็จะแบบเขียวต้นโตแล้วก็ตัดยอดให้เขากินแต่ว่าแมวบ้านนี้ไม่ต้องตัดเขาเคี้ยว
ค่ะ มันแทะเลยใช่ไหมคะ
<laughs> เขาเคี้ยวด้วยแบบว่าเนี่ย3 วันก็แท้เนี่ยดูแหว่งแหว่งแหว่งนี่คือแบบชอบมากเป็นอาหารที่เขาชอบมาก
อ๋อ คืออยู่ๆก็มากินอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเขานึกออกเขาก็เดินมากินอะไรของเขาแต่ถ้าเป็น แมวตัวอื่นๆเขาอาจจะต้องแบบ ว่าตัดให้ตัดยอดอ่อนอะไรเงี้ยแมวบ้านนี้ก็ตัดเอง
อืม มันไม่ใช่แค่แบบว่าไม่สบายถึงมากินใช่ป่ะคะเพราะว่ามันเคยได้ยินแบบอย่างแบบสุนัขอะไรอย่างเงี้ยเวลามันป่วยมันจะไปกินหญ้าอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ ใช่อันนี้ก็เหมือนอาหารเสริมอะค่ะเหมือนแบบมื้อว่างอาหารเสริมให้เขาเลย
อ๋อ เป็น snack
snack ใช
เจ๋งเนาะ
่
ช่วงหน้าตามติดไปพูดคุยถึงสมาชิกร่วมบ้านของเจ้าเสือโคร่งอีก2ตัว จะน่ารักน่าหยิกกันขนาดไหน อดใจรอสักครู่ค่ะ
เมื่อกี้เราคุยกับน้องอโศกกับน้องเสือโคร่งไปแล้วแต่ว่าพี่นัทไม่ได้เลี้ยงแค่2ตัวค่ะพี่นัทมี4 ตัว
มีสี่ตัว
นั่นคือ
มีตัวต่อมาก็เมื่อกี้อโศกกับเสือโคร่งไปแล้วตัวนี้ก็คือเจเจหรือว่าแม่มะลินะคะ
แม่มะลิ
ก็แก่ที่สุดในบ้านแล้วก็เก็บมาเลี้ยงค่ะเก็บมาจากวัดแล้วก็ตอนเก็บมาก็ท้องแก่มาแล้วแต่ตอนนี้ลูกๆเขาก็แจกจ่ายกันไปแล้วก็ความจริงเป็นแมวใจดีที่สุดในบ้านของพี่
อืม ค่ะ คือทำไมเราถึงเก็บมาเลี้ยงเรายังไงเห็นมันยังไงอะคะ
เขาก็นอนตากแดดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ท้องโยพี่ก็แบบ
สงสาร
สงสารเอามาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นว่าน้องเจเจเนี่ยร้ายกาจพอดูค่ะไม่อยู่ติดบ้านนะคะนางชอบหนีเที่ยวค่ะ
ใช่ค่ะชอบหนีเที่ยวตอนกลางคืนก็ไปเรื่อยเลยค่ะไปแถวนี้แหละบ้านใกล้เรือนเคียงหาตัวนู้นตัวนี้เป็นสาวสังคมมากๆแบบว่า
ไปไหนคะ โซเชียล
ชอบใช่แบบ หนีเที่ยวเที่ยวตลอดแล้วก็ปีนค่ะเป็นสาวนักปีนปีนต้นไม้ปีนระเบียงปีนอะไรสูงนี่
เห็นว่าพี่นัทแบบว่าใจจะขาดเลยที่ไปเดินริมระเบียงอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะตอนแรกแบบระเบียงมันแบบ2 นิ้วเงี้ยกว้างแค่เนี้ยแล้วเขาก็เดินแบบวิ่งไปวิ่งมาคือ ก็คือธรรมชาติของเขาคือความยืดหยุ่นเขาสูงแต่ว่าเราก็แบบอดไม่ได้ที่จะแบบเป็นห่วงใช่
เป็นห่วง อีกตัวหนึ่งนะคะคือน้องสมิงค่ะแต่ว่าตอนนี้มันหนีเที่ยวค่ะพี่เขากำลังไปหาอยู่มันอยู่ไหนลองดู
กลับมาเข้าบ้านเลย
เขามันไปไหนอะ
เนี่ยพี่ติดระแนงเอาไว้ก็กันไม่อยู่
มันก็ปีนขึ้นไป
ก็ไป อืม
สมิง
เข้าบ้านเลยกลับบ้านเลย
ตากลมไง บางทีฉันก็อยากจะเห็นข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กลับบ้านนะ เนี่ยเขาจะตามเจเจอันนี้เขาแบบสมิงจะเป็นลูกศิษย์เจเจ
ไม่กลับ สมิง พันธุ์อะไรเออนี่สมิงเป็นพันธุ์อะไรอะคะ
สมิงเป็นพันธุ์เดียวกับเสือโคร่งค่ะสกอตติชโฟลด์เหมือนกันแต่ว่าเสือโคร่งจะเป็น หูแบบหูตั้งสมิงจะเป็นแบบหูพับค่ะ
ก็อย่างเมื่อกี้น้องเสือโคร่งใช่ไหมที่ตอนนี้กำลังดังก่อนหน้าที่เขาจะมาเล่นละครกับทาง Exact เนี่ยเขาผ่านผลงานอะไรมาบ้างคะ
ก็ ความจริงเราก็ไม่ได้ถ่ายอะไรนะคะก็คือเหมือนเขาดังมาจากเพจทุนหัวของบ่าวก็คือพี่ก็เหมือนอัพรูป
อัพรูปลง
กิริยา กิจวัตรประจำวันอะไรของเขาลงอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแฟนเพจของเขาหลายหมื่นอยู่แล้วก็เข้ามาดูอะไรเงี้ยแล้วก็
ก็มีคนรู้จัก
ก็ได้สัมภาษณ์เล่มนู้นเล่มนี้อะไรค่ะเป็นนิตยสารธรรมดาค่ะ ก็น่าจะเป็นละครเรื่องเล่นนางฟ้านี่แหละถ้าทำให้พี่โค้งดังขึ้นอีก
แล้วแบบเป็นยังไงมายังไงถึงว่าถึงได้มาเล่นกับทาง Exact มีใครติดต่อมาหรือท้าบทามยังไงเอ่ย
ก็มีพี่ผู้กำกับค่ะชื่อพี่อ้อเขาก็แบบเหมือนเป็นแฟนเพจของเพจของเราอยู่แล้วแล้วก็ติดต่อมาว่า น้องโค้งน่ารักอยากให้เอาไป ลอง casting ดูเล่นละครดูอะไรเงี้ยค่ะตอนแรกก็กังวลว่าไม่น่าจะเล่นได้อะไรเงี้ยแต่ก็ ลองดูอะไรเงี้ยก็ลองไปเข้าฉากเลยค่ะ
แล้วพอได้ลองไปเล่นจริงๆเป็นยังไงบ้างน้องแบบโอเคไหมผลงาน็
ก จ้างพันเล่นไปหมื่นเป็นแสนเลยค่ะแบบว่า
สุดตัว
ฉากแบบฉากนอนหลับอะไรเงี้ยฉากนั่งอยู่ข้างๆพระเอกเล่นกับดีเจพุทธอะไรเงี้ยก็
ค่ะ อือหือ อืม
ดีเจพุทธกับ คนที่รับบทเป็นพ่อเป็นแม่จะเล่นอะไรก็เล่นไปคงก็หลับรอหลับยาวไม่กระโดดไม่อะไร
อืม ดีเนาะคือแมวบางตัวเขาจะแบบตื่นคนอย่างเงี้ยค่ะคือน้องเสือโคร่งไม่เลย
ไม่เลยแล้วก็ในบทก็จะต้องเป็นแบบแมวแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าไล่
อือหือ
ตวัดนกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะน้องเอกเป็นนกแต่ว่าเขาก็จะแบบว่า
อือหือ
แอบแบบไม่กำแก่ใคร
<laughs> ขอไม่ยุ่งดีกว่า
<laughs> ก็ต้อง ใช่ก็คือแบบว่าเหมือนแบบโอ้ยเหมือนแบบเป็นพระเอกร้อยล้านมากคือต้องรอเขาเล่นนะคะมีอารมณ์ก็ค่อยเล่นอะไรเงี้ยแมวไม่เล่นก็ไม่เล่นอย่างเงี้ย
ต้องทำยังไงอะคะ อือหือ ใช่จริง
ใช่ก็ต้องแบบ
ต้องลอกแบบอะไร
ก็ทั้งกองก็เลิกดึกก็เพราะรอพี่โค้งเล่นอะไรเงี้ยใช่
ใช่ไหมคะ พระเอกสุดๆฉายแวว
ยังไม่ทันดังเลยก็เล่นตัวแล้วเลย
ในบ้านนี่น่ารักมากๆเลย นอกจากจะมีโซนข้างล่างแล้วนะคะ ยังมีโซนข้างบนค่ะ ซึ่งเป็นแบบวิมานเป็นสวรรค์ของเหล่าบรรดาน้องแมวที่นี่ เดี๋ยวให้พี่นัทพาขึ้นไปดูนะคะ
ท่านแบบต้องซื้อไซโคพีเดียมาอ่านมาศึกษาแบบว่า
คือพี่นัทแบบจริงจังมาก
จริงจัง
บอส โปรเจกต์สุด
เออ
แต่ว่าที่บ้านก็คือก่อนหน้านั้นก็คือได้เลี้ยงสัตว์ปะคะก่อนที่แบบพี่นัทจะเลี้ยง
ก็เลี้ยงหมา ค่ะเลี้ยงหมาเลี้ยงแบบสุนัขพันธุ์ดุเลยเลี้ยงบูเทเรียอะไรเงี้ยแล้วก็
สุนัข อืม อ่าฮะ
อยากเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดก็ศึกษาเลยแบบไซโคพีเดียเลยแบบว่า
อืม
โครงสร้างร่างกายกระดูกฟันทุกอย่างเลือดเลิศแบบดูให้ครบแล้วก็จะได้ดูแลเขาได้อย่างดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็
อื ม
ซื้อมาดูแล
และงี้อนาคตพี่นัทคิดว่าอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับแมวไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์อยู่ก็คือ ในเพจนั่ง <laughs>
ค่ะ <laughs> นั่งดีกว่า
ในโปรเจกต์ของพี่จ่ายแล้วก็มอบให้กับโครงการแมวจรทั้งหลายแหล่แล้วก็รวมไปถึงน้องหมาที่ยังบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะถามพี่นัทสมมติว่าเราไปเจอแมวข้างนอกเงี้ยแมวจรจัดที่นอนอยู่ตามข้างถนนเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะช่วยเหลืออยากจะให้อาหารหรือว่าอยากจะเอามาเลี้ยงเราควรจะทำยังไงกับมันคะถึงจะถูกต้อง
ก็ศึกษาค่ะศึกษาว่าแมวกินอะไรได้บ้างอย่างน้อยอาหารที่เป็นผงชูรสนี่ก็ไม่ควรแล้วก็ความจริงแล้วตับไก่ก็ไม่ควรเพราะว่ามันมีค่าความเค็มเยอะหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อย่างน้อยถ้ารักจริงๆก็ซื้อแบบอาหารเม็ดแบบหรือว่าขนมแมวที่เป็นถุงๆที่แบบ
อืม
มัน แพ็กเกจจิ้งดีหน่อยแบบปิดถุงอะไรดีๆก็ติดไม้ติดมือไว้แล้วก็ไปเจอแมวจรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาอะไรเงี้ยให้เขาทานอะไรเงี้ยค่ะก็ได้
อืมเพราะบางคนแบบเอาอะไรเค็มๆมากๆเผ็ดๆมากๆให้กินก็ไม่ดีเหมือนกันต้องศึกษาดีๆนะคะ
ค่ะ
น้องสมิงกลับมาแล้วค่ะเมื่อกี้ที่ออกไปเดินเล่นข้างนอก หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าเธอมีฉายาค่ะคือสมิงผู้ไม่สุงสิงกับใครดู สุงสิงไหม ไม่ ชอบธรรมชาติต้นหญ้าและใบไม้ท้องฟ้าสีฟ้าอากาศบริสุทธิ์ สุดยอดค่ะ
แมวรักโลก
แมวรักโลก Green Cat อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือโปรเจกต์ต่อไปหลังจากถุงผ้าค่ะพี่ก็ทำโปรเจกต์ของเดือนกุมภาพันธ์อยากให้แบบว่าคนรักแมวแต่ไม่มีโอกาสได้อยู่กับแมวเนี่ยได้นอนกับแมว
มโนไป
มโนไปว่าแบบว่าได้นอนกับเสือโคร่งได้นอนกับสมิงกับแมวลี่กับอโศกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจัดทำถุงผ้าเอ้ยไม่ใช่ถุงผ้าสิปลอกหมอน
หมอน
ก็สำหรับเดือนวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักก็อยากให้คนได้ใกล้ชิดกับแมวก็
ค่ะ
ต่อไปนี้คุณจะได้นอนกับแมวเราทุกคืน
คนแพ้แมวก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะสามารถที่จะซื้อได้มันมีน้องแมวมานอนข้างๆถึงสบายใจอ่ะ
ก็จะเป็น ใช่ เหมือนแบบอโศกจุ๊บแก้มอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงหน้าพิเศษสุดๆกับนักแสดงหนุ่มสุดหล่อเจ้าเสือโคร่งกับการถ่ายทำละครเรื่องเล่นางฟ้าบรรยากาศภายในกองถ่ายละครจะสนุกสนานขนาดไหนเอาเป็นว่ากลับมาชมกันได้หลังโฆษณาค่ะ กลับมาอยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะแล้วตอนนี้เสือโคร่งก็พร้อมแล้วกับการถ่ายทำที่กองละครเล่นางฟ้างานนี้เสือโคร่งจะน่ารักขนาดไหนเอาเป็นว่าตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากที่เปิดกล้องไปประมาณ2 เดือนครับ ผมเจอเขาครั้งหนึ่ง กลับมาตัวเท่าเดิม มาถึง พี่ผอมลงเยอะครับ มาถึงก็กินเลยเหรอ นี่มันกินอะไรครับพี่
กินเขาเรียกว่า ขนมแมวเลียค่ะ มันจะช่วย
อ๋อเหรอฮะ
ลำไส้ค่ะ
อ๋อ
ให้เขาอารมณ์ดี
คน จริงเหรอมันทำผู้หญิงท้องเหรอพี่ เหรอ ท้องกี่เดือนแล้วครับ
น่าจะเดือนหนึ่งอยู่อะ
จริงเหรอ
ติดตามเขาอยู่
อ๋อมันมีลูก ภรรยาเขาท้องเขาเลยผอมลงครับ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องมา
ค่ะแต่ว่าไม่กล้าพับยังไม่กล้าพาไปทำหมัน
อ๋อเหรอฮะ
ข้อสุดท้าย
แบบนี้ต้องพาไปเรียนสุขศึกษา ในเรื่องมันเป็นแมวของผมครับที่เลี้ยงมาชื่อเสือโคร่งเลยครับ ก็ <coughs> เนี่ยฮะตามสภาพที่เห็นมันจะไม่ค่อย กระตือรือร้นเท่าไหร่ครับเพราะว่าถนัดนอนมากกว่า แต่เดี๋ยววันนี้มันกลับมามันผอมลงเดี๋ยวมาดูว่ามันจะ alert ขึ้นกว่าคราวที่แล้วหรือเปล่า
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู
ไม่ช่วยเฮียทำงานเลยนะ เห็นไหมเนี่ยมันเป็นแมวที่เชื่องหรือว่าขี้เกียจผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คราวที่แล้วถ่ายซีนนี้ไปอยู่อย่างนี้เลยไม่ไปไหนเลย อยู่เฉยๆน่ารักมาก จริงแล้วอยากเสกให้แมว ไม่เป็นนกอยากเสกให้นางเอกไม่เป็นนกเสกให้นางเอกเป็นแมวดีกว่าเพราะว่าเป็นนกแล้วแบบวุ่นวายมากเลยเดี๋ยวก็บินมาตรงนู้นเดี๋ยวก็บินมาตรงนี้เสกให้เป็นแมวเนี่ยอยู่เฉยๆดีที่สุดแล้วนะ
ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มานะ เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงากับตาตรงๆว่าฉันต้องการเธอ ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักวันนี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมาร้องเมียวเมียวทั้งวัน
อุ้มแมวไปนั่ง
เดี๋ยวไปนั่งคุยมานิดนึงอ่ะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่อยากไปไม่อยากไปอ่ะ
ไม่อยากไปแล้วไปแล้วไง
ไปแล้วไง นิสัยแย่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
ไม่ใช่ว่ามันพอฉันบอกแล้วไปแล้วไงเหมือนเดิม
ฉันบอก พอฉันไปแล้วเป็นไงรู้ไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แล้วก็
นิสัยแย่
เนี่ยพูดถึงเดี๋ยวสิเหมือน
นิสัยแย่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
อันนี้อย่าลืมความแล้วนะแย่เหมือนเดิมไม่
แย่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่อยากไปอ่ะ
ไม่ แล้วก็ระบาย ฉันบอกแล้วใช่ไหมฉันไม่อยากไปไม่อยากไป
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่อยากไปอ่ะฮะ ไปแล้วเป็นไง
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นิสัยแย่เหมือนเดิม
นิสัยแย่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
รักกับฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและประทู
5 4 3 2
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่อยากไปอ่ะ พอไปแล้วเป็นไงแกรู้ไหม
ครอบครัว
เหมือนเดิม นิสัยแย่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เดี๋ยว
ปล่อยเลยค่ะถ้าดิ้นปล่อยเลย
ได้แผลแล้วครับ
จริงอ่ะ
1 รอยข่วน
โอ้จริง ซนด้วย
2 รอยกัด ที่พุง3 รอยถีบ
แสง
เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาแปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ
เรียกว่าชีวิตแมวซุปตาอย่างเสือโคร่งนี้น่าอิจฉาจริงๆครับเพราะว่านอกจากเจ้าตัวจะน่ารักน่าหยิกแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนในกองละครเรื่องเล่นางฟ้าแล้วพี่นัทนะครับผู้เป็นเจ้าของของเจ้าเสือโคร่งเนี่ยก็ยังดูแลแล้วก็เอาใจใส่เป็นอย่างดีด้วยครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามผลงานของเสือโคร่งได้นะครับในละครเรื่องเล่นางฟ้าส่วนคุณผู้ชมท่านใดอยากติดตามความน่ารักของเจ้าเสือโคร่งนะครับสามารถเข้าไปชมกันได้ที่เพจทูนหัวของบ่าวนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการเราได้นะครับเข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษครับกดไลค์คุณผู้ชมก็สามารถเข้าร่วมสนุกกับแฟนเพจของเราได้แล้วครับการตอบคำถามทาง SMS นะครับสามารถส่งมาได้ที่หมายเลข 4642555 นะครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำตอนเช้านะครับ 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอก เธอดูแลด้วยรักและปลาทู เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาแปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปลาทู